ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยเมสุมิชาจารา เวระมณี เวระมณีสิกขาปะทังสมิยันติตัสมาสีลังวิโส มาเตภวัตวันต โยสกติอายุวันโนสุขัง สุสัม วตาสัมภพุทธเทวตาสัมภ มานุเต
ทาง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ อยู่ด้านบริเวณ
เวลาที่สูญเปล่า เสือ โอเคนะครับ พอดีขอพระราชทานมาทั้งหมดสามร้อยเล่มคิดว่าน่าจะพอในส่วนงานราชการ อาตมาช่างภาพไปก่อรำลึกบิณฑบาตก่อรำลึกนั่งนอนกินดื่มเข้าห้องน้ำรำลึกอย่างนี้ญาติโยมวันที่เจ็ดระเบิดเลย ระเบิดในพระอาจารย์รูปนั้น สามารถแก้ไขปัญหาชีวิต ของคนใน ราชวังได้ ด้วยความที่ปัญหาทุกข์ในใจต่างๆ พระเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถพระสงฆ์โยมรำลึกตอนนี้อย่างนั้นเลยนะพระองค์มีพระกระแสรับสั่งว่าขอบิณฑบาตคณะสงฆ์ทั่วประเทศไม่ต้องเทศเรื่องว่าปัจจุบันนี้ สิ่งงมงายมันเยอะ เอาไปทำอะไรใส่กรอบใส่หิ้งบูชา เพราะคิดว่าเป็นของออกมา คือในหนังสือที่โยมได้รับเนี่ย มันมีทั้งหมดสี่เล่มเลยนะหมดสี่เล่มนะ สี่เล่มนั้นนะญาติโยมเป็นการอธิบายแผ่นธรรมนาวาแผ่นนั้นออกมาเรียกว่าถอดรหัสออกมาให้ญาติโยมได้ไปปฏิบัติ
ส่วนวันนี้นะครับ ถวายทูลเกล้าถวาย
ทาง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ อยู่ด้านบริเวณยืนอยู่บริเวณ ด้านบันไดศาลาชั้นบนขอความกรุณาไม่ไม่ควรยืน ขออนุญาตใช้เสียงกับ
เรียบร้อย ปีกายเนี่ยเห็นแล้วไม่สบายใจที่นั่นแล้วก็ จะมอบรางวัล
ก็จะจัดในลักษณะเช่นนี้ ก็หนังสือนี้ก็จะได้รับ
ถ้าธนาคารไม่มีสตังค์นี่น่ากลัวมากนะนั้น